สวัสดีครับ วันนี้เรามา ต่อยอดในเรื่องกับในเรื่องของมูลไส้เดือน แล้วเรามาทำน้ำหมักมูลไส้เดือนกันนะครับจากที่เราได้ มูลไส้เดือนนะครับมาแล้วเราก็เอามาทำเป็นน้ำหมัก เป็นการต่อยอดแล้วก็เป็น จุลินทรีย์ ช่วยเสริม รากและลำต้น ดอกใบให้กับต้นไม้นะครับได้ดีขึ้นดูดซึมได้ดีขึ้น วันนี้เราจะมา บรรจุขวดกันนะครับ ง่ายๆนะครับเราก็ เอา ฝาครอบตะแกรงที่เรากันแมลงกันเศษฝุ่นลง นะครับ นะครับคือ เราใช้ เครื่อง นะครับ ปั๊มน้ำของตู้ปลานะครับช่วย ทำให้งานเราเร็วขึ้นนะครับต่อลงไปจุ่มลงไป ใน ถังนะครับที่เราทำน้ำหมักมูลไส้เดือน ต่อท่อออกมานะครับแล้วก็ แกะฝาละ อันนี้คือขวดบรรจุที่ทางบ้านสวนเดือนรักดินบรรจุขวด ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับจำหน่าย นะครับลองเข้าไปดูในเพจนะครับ ราคาเข้าไปดูในเพจตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ แต่เราต่อยอดนะครับเราต่อยอดมันจะดูดซึมได้เร็วมากแล้วก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยสุขภาพแข็งแรงเติบโตเร็วนะครับ เดี๋ยวเราแกะ แพ็กเกจเขาออกก่อน นะครับ เราก็ฉีก ฉีกถุงเลยนะครับง่ายๆ ปึ๊บ กรอกใส่ขวดนะครับอันนี้ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กสต็อกแป๊บนึงสายไฟไม่มี
อ่ะไม่ stop
อ่ะ ต่อสายไฟมาแล้วนะครับเพื่อจะใช้กับปั๊ม นะครับวางไว้บน ถังอันนี้ถังพันลิตรนะครับ ที่เราจะใช้ต่อสายปุ๊บนี่ น้ำก็หมุนเวียนออกมาอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือน้ำหมักมูลไส้เดือน ที่ได้ ระยะ ขวด กรอกนะครับ ยังไม่ได้ทำที่กรอกดีเลยนะอันนี้เราเรา นี่นะครับ น้ำใส สีน้ำตาลนะครับ สีสวยไม่มีตะกอน นะครับ กลิ่นไม่มี ตัวนี้เราสามารถเอาไปใช้ กับพืช ทุกชนิดเลยนะครับมันเป็นการดูดซึมทางรากได้ดี ทางใบก็ได้ทางรากจะดีมากนะครับ ใช้วิธีการลด นะครับหรือถ้าเรามีถังปั๊มนะครับสูบฉีดสเปรย์นะครับ แล้วแต่วิธีเทคนิคและวิธีการของอผู้ที่เพาะปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับนะครับอันนี้ก็คือเป็น น้ำหมักมูลไส้เดือนที่ต่อยอดจากมูลไส้เดือนเราใช้มูลไส้เดือนเนี่ย ว่าดีแล้วนะครับน้ำหมัก ดียิ่งขึ้นนะครับ ช่วยให้ดูดซึมได้เร็วขึ้น อันนี้ก็คือน้ำ หมักมูลไส้เดือนนะครับ ส่วนเรื่อง ทำยังไงให้เป็นน้ำหมักอันนั้นต้องมาเรียนรู้ ที่บ้านสวนเดือนรักดิน กันเองนะครับ พอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็ บรรจุขวดนะครับบรรจุขวดปิดฝา นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของบ้านสวนเดือนรักดินที่ต่อยอดนะครับ นี่ก็ปิดฝา เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวขั้นต่อไปก็คือติดฉลาก สินค้านะครับ ก็จะครบสามารถนำออกจำหน่ายได้นะครับ ส่วนเรื่องราคาดูในเพจเขานะครับว่าราคาต่อขวดขวดเท่าไหร่ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ แต่ ดีไปกว่านั้นกับเพื่อนที่ ปลูกต้นไม้เลี้ยงต้นไม้ ทุกชนิดนะครับดีไปกว่านั้นคือณตอนนี้ถ้าผู้คนสนใจ เราแจกฟรี มารับได้ที่ บ้านสวนเดือนรักดินได้เลยนะครับ อยู่เส้นทางไปราชภัฏนะครับ เลย แม่ปิงริเวอร์ไซด์มาประมาณสามร้อย เมตรนะครับอยู่ฝั่ง ขวามือนะครับเข้ามาปากทางจะเป็นบ้าน โบราณการ์เด้นขายสเต็กนะครับเข้ามาประมาณ เข้าซอยมาประมาณหนึ่งร้อยเมตร ก็จะเห็นป้ายบ้านสวนเดือนรักดินของเรา ตอนนี้เราแจกฟรีนะครับ เราเพิ่งต่อยอดการผลิตน้ำมูลไส้เดือนตัวนี้นะครับเราแจกฟรีให้ทุกคนได้เอาไปทดลองใช้ ว่ามันดีจริงอย่างที่ผมพูดไหมแต่ผมอะทดลองแล้ว มันดีจริงๆดีในที่นี้ดีทางเรื่องของวิทยาศาสตร์การเกษตร ไม่ใช่ สรรพคุณ ที่เราพูดเฉยๆนะครับเราสามารถตรวจสอบได้ทาง วิทยาศาสตร์ได้ด้วยนะครับว่ามันมี คุณประโยชน์มีจุลินทรีย์ที่มีมีประโยชน์ต่อต้นไม้แล้วก็ดูดซึม ต้นไม้จะดูดซึมมาได้ดีนะครับ ดูดซึมได้ดี ดึงสารอาหาร ดึงจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ยไปใช้ สร้างประโยชน์ให้กับต้นไม้ที่เราเลี้ยง ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ใบนะครับ พืชผักสวนครัวที่เราใช้ในครัวเรือน ยังดีไปกว่านั้นคือสามารถนำไปเป็นน้ำที่กำจัดกลิ่นนะครับ ช่วยย่อย เศษอาหาร เพราะเขามีจุลินทรีย์เขาจะช่วยย่อยเศษอาหาร ให้กลายเป็น น้ำแล้วก็ สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ ได้ อีกวิธีหนึ่งนะครับ แล้วน้ำหมักตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วในปัจจุบันเนี้ย จะเอาไปใช้ใน บ่อกุ้งนะครับนะครับ ตอนนี้คือคนนิยมเอาไปใช้บำบัดน้ำได้ด้วยนะครับบำบัดน้ำเสีย นะครับ แล้วก็บำบัดน้ำเสียในท่อระบายน้ำในครัวเรือนในร้านอาหาร ยังถึงกับห้องน้ำนะครับ ตามรีสอร์ท ที่ทุกคนมีปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นเหม็นที่ขึ้นมากับห้องน้ำหรือกลิ่นเหม็นที่ขึ้นมากับท่อระบายน้ำกลิ่นเหม็นจากเศษอาหาร น้ำหมักมูลไส้เดือนนี้ช่วยกำจัดได้นะครับ ช่วยกำจัดได้ มาเลยนะครับ มาทดลองเอาไปนำใช้นะครับ ทดลองเอาไปนำใช้ได้ ตอนนี้ เราเพิ่งเปิดต่อยอดการทำน้ำหมักมูลไส้เดือนนี้นะครับ แจกฟรีนะครับ แจกฟรี มาก่อนได้ก่อนนะครับอันนี้แต่ถ้า บรรจุเพื่อจำหน่ายนะครับ บรรจุเพื่อจำหน่ายจะเป็นขวด แบบนี้นะครับห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ ฝาปิดสนิทแน่นอนอ ดีไม่ต้องกลัวหกนะครับ ไม่มีหกนะครับ ฝาขวดปิดสนิท ติดฉลากสินค้า บอกตำแหน่งและที่อยู่ ให้เรียบร้อย มาเลยนะครับ นอกเหนือจากการที่จะ ใช้มูลไส้เดือนแล้ว ยังมีการต่อยอดทำเป็นน้ำหมักมูลไส้เดือนมีคุณประโยชน์ หลายอย่างนะครับ มาทดลองใช้กัน คลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ